สวัสดีจ้ามากินข้าวแลงด้วยกันเด้อจ้า มามาวันนี้มีแต่เมนูแซ่บ
อืมกินปลานะ
สวัสดีครับจอดมาเหมือนเดิม
ปลา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
มามา มามากินข้าวครับผม เมนูปลาทอดครับ
ปลาทอดที่ไหนมีแต่แคบหมู
นี่ไง
อ๋อเหรอ
ปลาทอดน้ำพริกน้ำพริกกะทิไข่เจียว
ๆคน น้ำพริกกะทิ
ก้อยหอย
ไข่เจียวด้วย
บูย
โอ้
น่ากิน
ไข่เจียวไข่หวาอร่อยจัง
ไม่จะกินอะไร
ห้ามบีบปากนะครับ
ไม่กินอะไร อยู่
อืม
เดี๋ยว
นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ
คำแรกผมขอเป็น ไข่เจียวก่อนแล้วกัน
โอ้โอ้
เฮ้ยจะแย่งจอดเดีย
ขอเป็นไข่เจียวก่อนคำแรกเลย มาครับ
อืมอืม กะทินะอร่อยมากอืม
อันนี้บ่
อร่อยมากแม่จำสูตรแล้ว เอานึกกินเลย เอานั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นะคะ
อืม
นี่นะ อันนี้
แปลกจริงเนาะน้ำแข็งไม่รู้เอ้ยไม่ใช่
หอม
น้ำพริกกะทิ
อืมหอมดี
เนี่ย
หอม
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับผม
อืม
ค่ะ
ทำไงอร่อย
จะ
อร่อยทำยังไง
ทำยังไง
น้ำพริกกะทิมันแสบเลยมา ของ เดี๋ยว
อร่อย
ลองชิมปลาบ้างครับ
ปลาหามาใหม่ๆเลย อืม
บูยเอาอันนี้ให้คนตกก่อน คนคนตกได้
<laughs> ปลาทอด
นี่เหรอ
ใช่ อื
ช่างอะไรอยู่
ม
เออ
ช่างเยอะอยู่
เป็นไง
ก็ไม่เห็นมีกากเลย เนาะ
กินปะ
นี่
ใช่ไม่ใช่ไหม
ข้าวปลาทอดครับ
อืมอืมเนื้อสับ
คือทอดได้งามเลยวะ
ๆอ๋อก็
ยังมัวคือยังตอนจับมาได้อยู่เนาะ
อืมแต่น้าผู้คนถอดมาใช่ไหม
แมน มันมีคนทอดเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยอย่าบอกเอิญ
ตอนจับท่านลูกก็ยังสี่ล่ะ ตอนทอดก็ยังสี่เนาะมันสดสำใดนะ
อืม
โอ้ my god
อ่ะอ้ำเลยลูกอ้ำข้าว
เหลือข้าวคำใหญ่
มา
เออ
ก้อยหอย
เก่ง
แต่บนนั่งไปเรื่อยไหม
นั่งตรงไหนลูกนั่งเลยนั่งเลย
นั่งไปเรื่อยกินด้วย
โอเคโอเคอ่ะไปนั่งเลย
เชิญค่ะ
ค่ะนั่งเลยลูกนั่งเลยโอเคค่ะ
ก้อยหอยก้อยหอย
ก้อยหอย ก้อยหอยก็จำแบบง่ายอ่ะ
นะ
เวลากินน้ำ
กลางติดคอ
ไม่เป็นไร
มุมแม่น
ทำยังไง
เอาเอาน้ำมาไว้
อือหือ
แบ่งแบ่งไข่
โยแก้น้ำให้ป้าหน่อยแก้เล็กๆนะ
ซอยไว้ผักอือหือ
เองดี โอ้
อืม
ไม่ใช่
อ่ะ
แคบหมู
มาอ้ำอ้ำอะไรก็
คันหูเหลือเกิน
แคบหมูกับน้ำพริก
คันหูซะเหลือเกิน
กะทิ
อืม เนี่ย หอมมาก
หนีไปเลย
อืม
ครับ
กำลังกินครั้งแรกว่าท่านมาโบวะ
อืมหอมแบบแซ่บกะทิมันแซ่บ
อันไหน
น้ำพริกกะทิ
เนี่ย กะทิมันแซ่บ
ลองกินน้ำมันดู
เป็น เป็นกะทิ ไอปลาทูกะทิแต่อร่อยหอม กินข้าวเหนียวก็ได้กินข้าวเจ้าก็ได้แซ่บ
แมน
น้ำให้หน่อย
นั่งลง
แซ่บเลยเนาะ
จอดก่อนอืม
นี่ราคาก็ยัง ห่อหมก กะทิ
แม่นเด็ก
อืม
อืม
แม่ว่ากลิ่นมันคล้ายๆหนม กลิ่นมันที่แรกอะนะ
ไปงานบอลลูนหมกกะทิเขาจะจี
หอม
แต่ว่าไม่ได้ไปตอบมันบอก
หอมมาก
เขาจะมีปลาทูมีปลาหมึก แต่ละอย่างมันจะมีของทะเลล่ะ
เอาโทรศัพท์เข้ามา
ก็เป็นกะทิ
ด้วย
แบบเดียวกัน
ก็ก็ตักถ่ายวิดีโออยู่
แล้วเขาก็จะมีใบมะกรูดก็ไปพริกสดหั่นบางๆโรยข้างหน้า
อืม
เสียงได้ไหม
เจ้าตายเดียวกันเลยนี่
อืม
ตาเดียวใช่ไหม
มันเสียงนะ อืม อืมอร่อยมาก
หอมเหมือนกัน คือกันเลย
กินครั้งแรกติดใจเลย
อืมติดใจบ่
ติดใจคือเขาเคยกินแต่ปนแบบ
มันบ้านเฮาเนาะ
ไอ้บ้านๆเฮาอะนะ อืมมันจะหอม กินกะทิมันจะหอมติดจมูกเลย
อันนี้ เขามีบะเขือไอ้ เขือเปราะบะเขือไล่หน่อยนะโอ้
โอ้ยแซ่บมันบอก
เข้ากันครับ
เก่ากันครับ
หอม
ยำแต่คุบคุบ
กัดหอยกรอบกรุบกรุบ กัดหอยไปเหรอ
อืม
กัดบะเขือ
มีหอยอยู่ในนี่มันบอก เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ครับหอย กูกำลังเคี้ยวหอยอยู่
ตะเลิดโอ้เนี่ยไปเห็นหอยพอดี ไปหอยเลยบาทเนี่ย หามือเอ้ยคนมักหอยทีละ
หอยที่ขอเร็ว ไอ้เละ
เลยอะ หากันทั้งแขนแขนทำนี่ป่ะ
อีกอีกทุบทุบเร็วมึงมาลง
หลอดมึงจะตายยังมึงสมัคร
ตายยันหอย
เนี่ยขนาดเขาเอามาแบบจิ้มจิ้มปิ้งอะไร
ทำยังไงเลย
อืม
อืม
พ่อหนูหน่อย
เขาไปกินหอยคือเขาเอามันมี
อร่อย อืมเอาไปไปไป
กินเขาก็ตักกินกันอยู่
อืม
แบ่งกันด้วย
ไว้นั่นละไว้นั่นละหอดอยู่ หอดอยู่หอดอยู่หอดอยู่ อืม อายกอ่ะแม่ไหมทอดไข่เจียวให้กินอร่อยมาก
ทอดปลาห้อง
อ่า อร่อยคุณนายกโป้ให้คุณนายลูกสาวเจ้านะ
ได้กินทั้งปลาได้กินทั้งหอย
ทอดกรอบๆกินทั้งก้าง
อืมมันจะ มีแต่เนี้ยแสบๆเนี่ยไม่จะกินอันใด
อืม
เอาลองกินปลาบ้างอยู่
อืม
ปลาอันนี้ปลาอย่างนะเขาเอิญ
ปลาบักจอด
บ่แม่นซื้อมันเนี่ย ปลา
ปลามันดำ
ปากกา
ปลากระดำว่ะ
อืม
อืมกินครั้งแรกปลากระดำนี่ก็เลย
ปลา ปลากระยำ
ข้าวกำกาดำเคยได้ฟังบ่
อืมมัน โตมันดำๆนะ
อืม
กาดำน่ะ
มัน มึงทรงมันจะไข่ปลาสลิดแต่มันบ่แม่นมันตัวใหญ่กว่า
เผ็ดกำลังดีนะ
อืม
นี่เราก็เอิ้นว่าข้าวกำกาดำ
อืมแต่ทอดออกมาที่เหลืองามกว่าหมูปุ่นเนี่ย
อืม
เบิ่งแต่รูปมัน
คักจ้ะ
แม
ดำดำผู้ให้ผู้ให้แต่ว่าเนื้อมันนี่แซ่บ
่น เนื้อมันแน่นนะ อืมอืมกรอบ
นั่นล่ะ
มัน
ของจอดตกได้นะ
อืมใช่ ของจอดจะแซ่บแซ่บ
เออ
อยู่บ่หูว่า
ปากบานเลยกู
ตัว ตัวแรกเลย
อืมหมานเลยมันแบบสิลงไปได้เลย อืม อร่อยมาก น่าดูดูอ้วนนะเนี่ยนะ
อืม ตอนจะมาอย่างนี้เนาะ ได้เลย คงทน นะ
ตัว
อืม
จ๋า
คนทอดก็กินละปากขนาด
จ้า จ้าลูก
ธรรมดาละ
ไม่กินปลาเหรอ
ทั้งสวยทั้งทอดงามนี่ล่ะ
อืมมันจะกิน
อ้าวอะไรภาษาค้างกันยังทอดบ่ได้บัดนี้นะมึงบอกให้อีหลี แม่นบ่
หนูกินปลา
แซ่บเว้ยทอดสดๆเนาะ ปลาไม่ไหม้ปะเนี่ย
ปลาไม่ได้ค้างคืนเนาะ
อืม
ได้มาใหม่ๆเข้ากับคั่วนั่นเลย อันนี้ปลาลูก
มันคงทนรูปปากคือเขาแม่
ปลากรอบ
เบิ่งก้างดีเด้อเพิ่นก้าง
มึงมึงอยู่
อืมมันบ่มีกากหรอกทอดกรอบอันนี้
บอกเด็กน้อยกินเฮากินมันยังไงกันมัน อืม
ม้วนเข้าไปพักอืม
อืมครับ
เดี๋ยวเจอบองก็ตำหู
ทำยังไงอร่อย
ทำยังไงเลย
อืม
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 มันจะเนี่ยแซ่บๆก้อยหอยก็แซ่บ
อืม ทอดปลา คนจับ
น้ำพริกก็แซ่บ พริกกะทิ
เอาลูก ปลาลูกเอาปลาหรือไข่ อ๋อเอาปลาโอเคปลา
นี่ไง พระเอกเรา
ตัวน้อยพวด
นั่นแหละของมึกจอดเอง
อื
โอ้ยน้อยพวดตัวนี้นะตัวแรกโอเคอยู่
ม อืม
แน่นปะ
แม่
เออตัวนี้แหละ
อืม
ปลาสะแงงหน่อยด้วยนะ
หมายแรกเลยเนาะ
อืม
ปลาสะแงงหน่อย ปลาสะแงงตรงเลยหลายๆตัวนะ เอามาแกงซื้อไม่สุกนะ
อืม
แม่นอยู่
ก็จะได้ไลค์เราเท้าเอ้ย มันแต่เท่านี้
มีถึงว่า
อยู่กับไอ้หาปลากับมัน
อืม
บริบริกินป้วงกับปิ้งละ ใครอยู่ในทอดอยู่เนี่ย
มือนี้มือนี้ได้ทอดเด้อมือนี้ตัวใหญ่
ปนยังปนมาถูอยู่
อืม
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 มาเป็นอะไรนั่นหรือเปล่า
ไม่ธรรมดานะ
อืม
อืม
พัฒนาแล้ว
นี่น่ะ แซ่บ
กินทอดหัวกู
อืมมันกรอบเลย หย่ำเลยละ
กรอบ กรอบเบิร์ด
กรอบบ่หมดนะกรอบดี
มันกรอบดีดิ
อืม
กินได้หัวได้ยะถิ่มหนึ่ง
คนอยู่เขาเขาก็ปักกันเลย
อืม
บุรีตื่นบุรีกินได้บอกอย่างเงี้ยเนาะ
แก้วัดได้ยังดีเนี่ย
ชูไอไปเลยเรื่องวัด
กินน้ำได้ไหม
ไอช่วยได้
เอาอ่ะ
หนูอิ่มแล้ว
โอเคค่ะ มันแล้วก็กินน้ำค่ะ
อ้าวเดี๋ยวมีไฟหรอ
ฟอง ก็ตาจับ
ตามือเมื่อคืน
ตา
แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะ
เมาหอย
เดี๋ยว ขออนุญาตกินเขากันครับไว้เจอในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
มามาเด้อ
บ๊ายบายค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าจ้า
โอ้ยอะไรอะ เขามึงก็จะว่าเจ้าบ่ส่วนก็เตือนตั้งแต่จอด